ตายใช่ไหมผมพยายามทำใจตลอดว่าเกิดมาแล้วต้องตายแต่ว่าในจริง พอลีน่าเคดีเนี่ยมันไม่ได้ตายเร็ว มันยื่นออกไปให้เราอย่างในภาย2 ปีเนี่ยจะตายไม่ตายครับมันจะผ่อนให้เราถึง5 ปี10 ปีได้ผมคิดไปอย่างนั้นนะครับเพราะว่าผมเห็นแฟนผมถ้าตายตายแล้วป่านนี้ตายแล้ว จริงครับเพราะ ผมไม่ได้เพราะเมื่อวานแกรีดเสื้อผมใส่เป็นเวลา6 ปีเลยครับผมไม่ได้เคยใส่เสื้อรีดให้เขาเลย สลัดค่อยๆขีดเครื่อง เดี๋ยวกลีบมันเข้ากันเองเนี่ยว่ากัน หุงข้าวกับผมล้างจานกับผมอะไรก็ผมทั้งนั้นทุกอย่างเนี่ย ผมจัง พูดอยู่กัน2 คน3 คนกับหลานเนี่ยบอกอะไรก็กูอะไรก็กูเมื่อความโมโหนะจะไปไหนก็กูอะไรก็กูใช่หมดเลยเนี่ยตอนนี้เขา บอยเขารีดเสื้อรีดผ้าให้หลายตัวก็สังเกตดูเขาไม่เป็นไรแล้วเริ่มดีขึ้นครับตั้งนี้ตรงนี้นะครับบอกพี่น้องทุกท่านถ้าเป็นโรคอย่างที่ว่าครับโรคไตวายโรคความดันท่านลองครับลองจริงๆจังๆนะไม่ใช่ลองกันนิดเดียวนะแต่ถ้าเราผมนึกว่าเป็นของมีค่าราคายิ่งครับนะ พอลีน่าเคดีแต่ว่าใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อแต่เห็นดีก็ลองติดต่อซื้อจากคุณน้ำเอาไปใช้แต่ผมก็ติดต่อมาเรื่อยๆเท่านี้ครับสวัสดี